ฝึกโยคะอาจารย์ที่บ้านวันนี้เป็น 4 ท่าโยคะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ Downward Facing Dog ค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาว หายใจเข้าค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นไป Three Leg Dog ค้างไว้ 3 2 1 จากนั้นบิดลำตัวจิกปลายเท้าขวาขึ้นมา เปิดขาซ้ายไปทางด้านขวา ตามองข้ามไหล่ขวา จากนั้นค่อยๆวางเท้าซ้าย ขึ้นไปแล้วเปิดอกขึ้นเป็นวายติ้งค่ะ 1
ก็ผมลุยแบรนด์นะครับกลับมาอีกหนึ่งวิดีโอนะสำหรับวันนี้
หายใจเข้าค่อยๆยกขาซ้ายกลับขึ้นไป
ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้
เป็น Three Leg Dog
สั่งตัว iPhone 13 Pro Max ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูดูได้เลยครับในวิดีโอเรามา
วางเท้าซ้ายกลับไปเป็น Downward Facing Dog
แต่วิดีโอนี้เนี่ ยเราจะมาแกะกล่องดูเรื่องใหม่อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้ยาว
ก็คือตัว iPad mini นะครับปี 2021 ของนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว 256
จากนั้นจิกส้นเท้ายกปลายเท้าขึ้น
ยุโรปกับมือถือใหม่เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่า
หายใจเข้าหายใจออกวาง
เหลืออีกตัวนึงก็ไปหนึ่งนะครับ
จากนั้นตามองตรงไปข้างหน้า
ได้สอง ตัวฟีเจอร์ต่างๆ ด้วย
ก้าวขาขวาไปด้านหน้า
เราอยากให้ดูว่า
วาง
ขณะนี้เนี่ย
ข้อเท้า ไว้ที่ข้อมือซ้ายค่ะ
ว่า
เป็น Pigeon Pose หายใจเข้าให้ลึกๆยืดอกขึ้น กดสะโพกขวาซ้ายและขวาให้ square กันนะคะ หายใจออกค่อยๆแตะปลายมือไปด้านหน้า แล้วพับตัวลงช้าๆวางแล้วหันแตะพื้นลงไปค่ะ 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆพยุงตัวลุกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลาย ใครไปไหว เปิดตัวมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยค่ะ แล้วพับขาซ้ายขึ้นมา เอามือซ้ายและศอกซ้าย ดึงปลายเท้าซ้ายเข้ามาหาสะโพก เปิดอกแล้วยืดตัวไปด้านหน้า 3 2 1 ใครไม่ไหวอยู่แค่นั้นก่อนก็ได้นะคะ พยายามยืดอกเอาไว้ ลงมือไว้ข้างหน้าจิกปลายเท้าซ้าย กลับไปด้านหลัง เป็น downward facing dog 3 2 1 หายใจออกก้าวซ้ายมาด้านหน้า เอา ข้อเท้า ซ้ายไว้ข้อขวาค่ะ แล้วยืดเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ Pigeon Pose ค่ะ ไม่เปิดสะโพกขวาแบบนี้นะคะ พยายามคว่ำสะโพกลงไป มันหายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกวางศอกลงไปวางหน้าผากลงไปปลายมือไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว 3 2 1หายใจเข้าค่อยๆหย่อนลงยกตัวขึ้นนะคะ หายใจออกเปิดอกไปทางด้านขวาแล้วดึงขาขวาขึ้นใครไหวเอาศอกขวาขัด ปลายเท้าขวาขึ้นมา ดึงปลายเท้าขวาเข้าหาลำตัวแล้วเปิดอกซ้ายขึ้นตามองตรงไปด้านหน้า ค้างไว้ 3 2 และ 1ค่อยๆวางขากลับลงไป บิดตัวกลับมาโยงมือไว้ จิกปลายเท้าขวา แล้วก้าวเท้าซ้ายกลับไปคู่ขวาเป็น downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ทีนี้หายใจเข้าหายใจออกวางเข่าลงนั่งทับส้นเท้า ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าผ่อนคลาย เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กลับไปสู่ท่า downward facing dog เตะขาขวาขึ้นหาเพดาน T-leg dog หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเปิดสะโพกขวาขึ้นหาเพดาน งอเข่าขวาเข้าหาลำตัวหายใจเข้าหายใจออกวางเท้าขวาลงพื้นแล้วยืดแขนซ้ายขึ้นยืดแขนขวาขึ้นหาเพดานนะคะ3 2 1วางลงวางเท้าลง กลับมาสู่ท่า downward facing dog นะคะ แล้วนั่งลง นั่งส้นเท้า slow down ก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ ค้างไว้3 2 1ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะค่อยๆฝึกในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวจะสามารถทำท่าแต่ละท่าสามารถยืดเหยียดได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เข้าท่าได้ลึกเพิ่มขึ้นนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ